สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับ มื้อนี้ก็ มาทำบุญครับพี่น้องวันพ่อ ทำบุญเสร็จแล้วก็ ที่ไปไอ้ ไอ้ลงฤกษ์เสาเข็ม สร้างหลวงปู่ทวดครับพี่น้องเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยแหละครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแหละครับ เสาเข็มร้อยร้อยกว่าต้นแหละครับร้อยเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ <laughs> เออใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละครับ ที่จะสร้างอยู่จังหวัดระยองแหละครับ ของวัดสร้างส้นครับพี่น้อง ผมก็ยังเออถือว่ามีโอกาสได้มาทำบุญทำทานน้ำเพิ่นอยู่หรอกวะ ยังได้เฮ็ดได้สร้างน้ำเพิ่นอยู่ <laughs> วันพ่อวันนี้ก็ขอให้ ถ้าที่ไอ้ พ่อพี่น้องทุกคนนะครับเด้อมีความสุขความเจริญทุกคนล่ะ ให้สุขสมหวัง ผู้ใดมีพ่อก็ไปกราบพ่อ จะได้มีไอ้ ความสุข จะได้สมหวังทุกประการที่เราขอ คือตนส่วนตัวกับผมแล้วก็ บ่มีโอกาสที่ได้ไปกราบพ่อแล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่นจากไปนานแล้วครับ มีตั้งแต่ไอ้นี่ละมีตั้งแต่ไอ้ ทำบุญทำทานหาแล้วครับพี่น้อง เพื่อที่จะ ให้เพิ่นอยู่ภพภูมิใดก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี วันนี้ก็ ทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็สิ ไปลงฤกษ์เสาเข็มน้ำเพิ่นครับพี่น้องสร้างหลวงปู่ทวด จะสร้างพระเกจิอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่ทวดครับ สร้างอยู่ไอ้นี่แหละไอ้ ตอนนี้สงฆ์นี่แหละครับนี่ ที่เนื้อที่สามสิบไร่ของวัดสร้างส้นครับ พุ่นแหละบ่อนไหนเพิ่นจัด พิธีจะ ตอกเสาเข็มกันอยู่พูนแหละครับ เออ พอออกมาข้างนอก เพราะข้างในเสียงมันดัง ก็เลยออกมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้อง เบิ่งจักหน่อยก่อนครับ เวลาเพิ่นเริ่มพิธีเพิ่นละจังสิถ่ายเอาที่นึง ขอให้ไอ้ บุญกุศลนี่ก็ไปฮอดพี่ฮอดน้องนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็โมทนาสาธุบุญนำกันนะครับ เพราะว่าผมก็เกิดมานี่ก็โอ้ยนี่แหละครั้งนี้ครั้งแรกแหละครับที่ได้สร้างจะได้สร้างพระเกจิอาจารย์น้ำเพิ่นนะครับเด้อ เพราะเสาเข็มต้นหนึ่งกับต้นละห้าพันละครับร้อยกว่าต้น แล้วก็ยังมีส่วนร่วมน้ำเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง เสาเข็ม ตอก ตอกเสาเข็มวันนี้แหละครับ นี่แหละฮะ ตอนนี้ยังช่วงเช้าอยู่เดี๋ยวทำบุญเช้าใส่บาตรเสร็จ ทำบุญใส่บาตรแล้วพอละครับ จึงจะได้ไอ้ ลงฤกษ์ นู่นแหละงานเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละครับ <laughs> ที่มันกว้างสามสิบไร่ฮะ เออ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง
เออแต่ทำบุญร้อยก็เอาหลวงพี่ไปองค์หนึ่ง
บรรยากาศสวนป่าครับพี่น้อง
เออคนเอาหลวงพี่รับหลวงพี่ไปเลย
ชมบรรยากาศไปก่อน
เออนี่ก็ดี
บรรยากาศสวยๆ บ่อีหลีบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อครับเด้อสร้างพระสร้างเจ้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
ครับตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับที่จะติดพุ่มพระป่าก่อนนะครับพระป่าสร้างหลวงปู่ทวดก็มาได้เลยนะครับ
ศาสนาพุทธ
ที่คุณพจน์
นี่แหละในชีวิตของผมครั้งแรกนี่แหละที่ได้สร้างพระน้ำเพิ่นนะครับ <laughs> พระองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเด้อครับเด้อ
แล้ว
บ่แม่นใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองเด้ในประเทศไทยนี่แหละองค์นี่แหละใหญ่กว่าหมู่
เออ
เอ่อเสาเข็มสิบสองไอเสาเข็มร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง
มาถึงแล้วก็สบายใจได้นะครับ อ่าที่มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ร้อยกว่าต้นร้อยเท่าใดไม่รู้จำ จำก็บ่ได้ร้อยกว่า
แล้วก็ตรงมาเลยครับตรงมาทำบุญ ทางนี้เลย
สถานที่ตอกเสาเข็มก็เดินก็จะมาถึงแล้วครับ เห็นบอนเค้นตั้งอยู่พุ่นแหละครับนั่นน่ะ สถานที่จะตอกเสาเข็มครับ บอนเพิ่นตั้งเค้นตั้งหยังไว้พุ่นล่ะ
ทำนู่นแล้วก็เจ๊ ทำตรงนี้นู่นรอหน้าหนูก่อนเนี่ยทำบุญข้าวนู่นก่อนเดี๋ยวเพนทำนี่
อ๋อ
ข้าวนู่นเพนนี่
เจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาคนเดียว
เดี๋ยวก็ตามมา
เหรอ
เราชุดลำบวงสรวง
ฮะ
ชุดที่ลำบวงสรวง
อ๋อ มาลำบวงสรวงด้วย
จ้ะ
อ๋อ อันนี้นางรำฮะ
เอ่อตรงไหนมีทันสักหนึ่ง
นางรำ
จ้า
กระสอบครับ
ที่จะมา
ขอซื้อหน่อยทันหนึ่งกระสอบ
บวงสรวง ที่ลงพิธีหลวงปู่ทวดครับพี่น้อง
เอามาใส่ไม้หน่อย เอ่อทันไม้กระบอกอย่างนี้ฮะหรือไม้เงาะก็ได้ ใส่ ไม้หน่อยตัวนี้ไม้ขาดทัน ขอบคุณครับโรงทานทุกโรงทานนะครับตามที่ติดไว้นี่นะครับ
นี่แหละครับ บรรยากาศครับพี่น้อง
เอ่อหลายโรงทานทีเดียวประมาณสิบหรือยี่สิบโรงทานนะครับ
เดี๋ยวทำบุญเสร็จทำบุญเสร็จแล้วก็เดี๋ยว
จากพี่น้องชาวหมู่สิบห้าก็มี
มาลงฤกษ์ที่นี่นะฮะมาลงฤกษ์ที่เสาเข็ม
มาทั้งหมดยี่สิบเก้าครับ
ที่จะสร้างหลวงปู่ทวดนะครับ
ยี่สิบเก้า โรงทาน
นี่ก็ลงทานห้วยมะเฟืองครับพี่น้อง
เออก็บอกว่ายี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้าโรงทาน เออเดี๋ยวมีรายชื่อจะนำเรียนให้ทราบเป็นระยะระยะ นะครับในเรื่องของโรงทานก็ไงก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาทุกท่านตอน
ที่
ที่ท่านเจริญรอยตาม พระเวสสันดรนะครับในเรื่องของการบริจาคทาน
ที่จะสร้างที่สถานที่จะสร้างหลวงปู่ทวดครับ
ก็บอกว่าเรายิ่งให้เราก็ยิ่ง
เดี๋ยวทำบุญเสร็จนั่นแหละฮะพี่น้อง ทำบุญเช้า ทำบุญใส่บาตรเสร็จนะฮะ ก็จะมา ทำพิธีฮะ นี่แหละครับ เสาเข็มร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง
สวัสดีครับอาจารย์ มาแล้วมาแล้ว
สร้างหลวงปู่ทวดครับ
พระอาจารย์ เอาเครื่องรางของขลังมาแล้วเมื่อวานผมว่าจะมาบอก
นี่นะครับที่พระครูเรา มอบของที่ระลึกสำหรับท่านที่สร้างหลวงปู่ทวดวันนี้ครับ ก็มีไม่มากนะครับ
อันนี้สถานที่ที่จะลงเลิกนะครับพี่น้อง ที่จะลงเลิกสร้างหลวงปู่ทวดครับ
เออ พูดเบาๆทุกคนแจกเลยครับทุกคนแจก
บรรยากาศไปก่อนนะฮะเดี๋ยว ลง ทำพิธีลงเลิกเดี๋ยวจะถ่าย มาให้พี่ให้น้องได้ดูได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ชาวศาสนาพุทธ ด้วยกันนะฮะและทุกๆศาสนานะครับ ที่ได้จะได้รับชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับเทปวิดีโอนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ